นะครับ
ชก
เคยพบกันมาแล้วปรากฏว่าเพชรสยามชนะไปนะครับ
ครับ
วันนี้ครับ ตามล่าชัยชนะกลับคืน
จะหยุดสถิติของเพชรสยามได้หรือเปล่า
ฟอร์มของ
ดูนะครับว่าอย่างโอ้โหวางซ้ายลูกนี้แต่ยังครับยัง
สนุกครับ พลาดแล้วเป็นโด่งครับมาโอ้โหซ้ายของเพชรสยามเอาเบ่งเลยครับ ฉวยไวสายตาดีนี่ฮะจับไปดอกหนึ่งครับซ้ายโอ้
ฉลามดำ ครับจังหวะสองการจะซัดวันนี้
ขอบคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมครับสีโป๊ลีน่าห้างขายยาตาเสือ 11 ตัวเอฟอสารนำพาการดูดซึมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตา DBMP ปุ๋ยดาวลูกโลกกาแฟวันแฟนและปุ๋ยศักดิ์สยามครับ
โอ้อยู่หลบนิดเดียวฮะ เยอะนิดเดียวพ้นเลยครับรัศมีแข้ง มาฉลามดำเริ่มเน้นนะครับเตะหนักเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาตีหยามโอ้ย ฉลามดำต่อยขวาครับ
ครับซ้ายกระถีบเอาละครับถึงตัวแล้ว มีชายโครงครับโดนเสียบคืน ยก
ที่สี่ครับโอ้ ก็ไปแล้วเสียหลักเลยครับ
ทำใจแล้วนะครับ ทำใจแล้ว โอ้เนี่ยครับ
แชมป์122 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินครับ
สุดท้ายครับ กรรมการชูมือให้เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ครับเฉือนชนะไปอีกรอบครับ